คนไทยพลัดถิ่นหมายถึง บุคคลเชื้อสายไทยที่ต้องตกอยู่ในบังคับของประเทศอื่น โดยเหตุของการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตของราชอาณาจักรไทยในอดีต และเป็นบุคคลซึ่งไม่ได้ถือสัญชาติของต่างประเทศ โดยได้อพยพเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทยเป็นเวลานาน และได้รับการสำรวจจัดทำทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยทะเบียนราษฎรแล้ว หรือมีลักษณะอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง
ผู้ชมคะวันนี้นะคะจตุรัสข่าวของเรานะคะก็ได้ลงพื้นที่นะคะไปพบกับพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นนะคะโดยคณะกรรมการรับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่นก็ได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะอัญชลีนทรผลไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวนะคะอยู่กับคุณบุญกรมดงบังสถานสื่อมวลชนแล้วก็วิทยากรที่จะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณบุญกรมคะ
ครับสวัสดีคุณเพิ่ม
ค่ะ ก็คงจะเรียนถามคุณบุญกรมเหมือนเดิมนะคะในด้านของพรบสัญชาตินะคะเกี่ยวกับคนไทยพลัดถิ่นฉบับที่ห้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าฉบับนี้นะคะซึ่งก็มีผลบังคับใช้ ยี่สิบสอง มีนาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สิทธิต่างๆนะคะขั้นพื้นฐานก็จะเป็นของพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นณตรงนี้เนี่ยอยากให้คุณบุญกรมได้แสดงความคิดเห็นนิดนึงนะคะว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ครับ คุณเปิ้ลนะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตพูดถึงเรื่องคนไทยพลัดถิ่นนะฮะตามองค์ประกอบของของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับในมาตราสามนะครับประกอบด้วยหนึ่งก็คือผู้ซึ่งมีเชื้อสายไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สองเป็นคนในบังคับของประเทศอื่นโดยเหตุอันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตของราชจักรไทยในอดีตนะครับ
ค่ะ
สามปัจจุบันไม่ได้ถือสัญชาติของประเทศอื่นนะครับสี่อพยพเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศไทยเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับห้ามีวิถีชีวิตความเป็นคนไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หกได้รับการสำรวจจัดทำทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎรภายใต้หลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้กำหนดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเห็นชัดเจนว่าการที่จะให้สัญชาติคนไทยพลัดถิ่นเนี่ยก็ต้องเข้ากับเงื่อนไขที่ทางพรบฉบับนี้กำหนดไว้นะครับที่ถ้าถามว่าสิทธิที่
ค่ะ เขาจะได้ไปแล้วเนี่ยนะคะ
คนไทย สิทธิที่คนไทยพลัดถิ่นจะได้รับจากพรบฉบับนี้นะครับผมว่าอันดับแรกก็คือสิทธิความเป็นพลเมืองของคนไทยนี่แน่นอนว่าครับถ้าได้ถ้าได้ถือสัญชาติไทยเราสิทธิจะตามมามากมายนะครับผมยกตัวอย่างนะครับสิทธิทางด้านทางด้านการถือครองที่ดินหรือว่าการถืออสังหาริมทรัพย์นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
สิทธิในการทำธุรกรรมกับธนาคารหรืออะไรต่างๆนะครับสิทธิในการที่ขอขอหลักประกันสุขภาพนะครับก็คือหรือว่าหรือเขาเรียกว่าอะไรโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะครับหรือสิทธิในการประกันสังคมอะไรต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นคือ
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดครับคือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับเพราะว่าศักดิ์ศรีความมนุษย์มีความสำคัญมากนะครับถ้าหากเป็นถ้าหากยัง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 ถือสัญยังยังยังอยู่ในบังคับของของของประเทศอื่นหรือว่ายังไม่ได้สัญชาติไทยนะครับความศักดิ์ศรีความมนุษย์มันจะด้อยลงไปทันทีนะครับคนจะมองว่าเอ๊ะอันนี้ถือสัญชาติไทยหรือเปล่าอะไรทำนองทั้งนั้นจริงเหล่านี้คนเหล่านี้ก็คือถือสัญชาติไทยนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ หรือถ้าไปอยู่ในพื้นที่บางพื้นที่ไม่เข้าใจนะคะว่าประวัติศาสตร์เป็นยังไงก็จะมองเขาไปอีกเกรดหนึ่งเขาคือกลุ่มกลุ่มบุคคลที่ด้อยอีกไปอีกแบบหนึ่ง
เออ ใช่ ใช่ ก็คือนี่นี่ นี่ นี่ก็คือเขาเรียกว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นั่นเองนะครับคือถ้าหากคนเหล่านี้ถ้าหากยัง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 อะไรยังอยู่ในบังคับบัญชาของบังคับของประเทศอื่นแล้วเนี่ยศักดิ์ศรีความมนุษย์มันจะจะด้อยเป็นทันทีนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าหากรัฐบาลให้คืนสิทธิ์สัญชาติแก่บุคคลเหล่านี้แล้วก็จะทำให้ศักดิ์ศรีความมนุษย์มันดีขึ้นนะฮะในขณะเดียวกันสิทธิต่างๆตามตามที่ทางกฎหมายไทยหรือตามที่นโยบาย
ค่ะ
ของรัฐบาลได้ประกาศไว้ก็จะคนเหล่านี้ก็จะได้รับสิทธิ์ตามนั้นนะฮะ
ค่ะแต่ที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกนะการจะเป็นนักการเมืองในระดับท้องถิ่นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไปเป็นนักการเมืองระดับท้องถิ่นได้นะคะคือคนเราเนี่ยนะคะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยนะคะก็คือความสมบูรณ์แบบที่เขาจะได้พึงได้รับซึ่งเป็นคุณค่า
อ่า ใช่ ก็ อืม ใช่
ทางจิตใจที่ประเมินค่าไม่ได้
คือจริงๆแล้ว คือจริงๆแล้วถ้าหากคนเหล่านี้ถ้าหากไม่ได้ถือสัญชาติไทยคนเหล่านี้จะไม่มีสิทธิ์ในการหนึ่งออกเสียงเลือกตั้งหรือไปลงคะแนนเลือกตั้ง
ค่ะ
สิทธิในการสมัครกำนันผู้ใหญ่บ้านสิทธิในการถอดถอนอะไรต่างๆมากมายแม้กระทั่งสิทธิในการออกเสียงเลือกตั้งสสหรือสิทธิในการสมัครสสเองก็ตามเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เขาจะไม่มีสิทธิ์เลยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสิทธิขั้นพื้นฐานอะไรต่างๆก็จะได้รับกลับมาใช่ไหม
ถอดถอน อืม ค่ะ ตามมานะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะนะคะคุณผู้ชมคะสิทธิขั้นพื้นฐานแล้วก็สิทธิอื่นๆที่เขาพึงจะได้รับจะเป็นของเขาในเร็ววันนี้นะคะใหญ่ก็แล้วแต่ค่ะเราเอาใจช่วยและเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นนะคะเราจะพักกันสักครู่ค่ะจตุรัสข่าวของเรานะคะช่วงหน้ายังมีรายละเอียดอื่นๆอีกมากมายเพื่อสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับพรบฉบับนี้นะคะพักกันสักครู่เดี๋ยวมาค่ะ